พุทโธสัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตตโรวโร สังโฆ มัคคาภ
ครับตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ที่
รัตโท จา
วัดเขาหินโค้งจังหวัดจันทบุรีนะครับพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล
อิ เจ ตัง รัตนาตยัง เอ
พระขุนแผ
ตัสสะ
น รุ่นราชาพยัคฆ์นะครับของหลวงพ่อโสดวัดเขาหินโค้งหลวงพ่อโสดท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายหลวงพ่อคง
อา นุภาเว นะ สัพพระทุกขา อุปั ท
วัด
ถวา
วังสับปะรดนะครับณตอนันี้พราหมณ์หนูได้ประกอบพิธีบวงสรวงอยู่นะครับ
อ นต ราย จานา
วันนี้เราจะถ่ายทอดสด
สันโต
นะแบบยิงยาวนะครับนะตั้งแต
สัพพระโส ที
่บวงสรวง
พระวัน
ยันปลุกเสกเลยนะครับนะเสียงเป็นยังไงภาพเป็นยังไงแจ้งเข้ามาได้นะครับนะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็น
ตุเม พุทธังเท วานัง ชยมังคลัง
ขอบคุณที่ส่งดาวมาเป็นกำลังใจฮะ
ธัมมังเทวานังชยมังคลัง
ที่นี่นะครับเอกลักษณ์ของที่นี่คือเสือครับนะด้านหลังเป็นเสือนะครับ
สังฆังเทวานัง
แล้วท่านเชื่อไห
ชย มังคลัง
มว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อาถรรพ์และศักดิ์สิทธิ์มาก
พระพุทธัง อาราธนา
มีคนเคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับที่นี่ฮะ
อาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนา อาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนา
ต้องขอโทษนะคนที่เข้ามาแรกๆที่ผมไม่ได้ทักนะครับเพราะว่านะมันจะลันขึ้นไปนะครับ
อาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตเปิดธรรม
ลันขึ้นไปแล้วผมจะไม่เห็นข้อความนะครับตอนนี้ น่าจะเห็นข้อความของคุณปิยกุล
เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดอำนาจวาสนาบารมีเปิดสิ่งดีๆจงสู่มณฑลสถานการพิธีแห่งนี้
บุญล้อมท่านเดียวนะครับขอบพระคุณนะคุณปิยกุลนะครับ
เปิดด้วยนะโมพุทธายะนะร่ำรวยโมร่ำรวยพุทธร่ำรวยทาร่ำรวยยะร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะร่ำรวยด้วยบารมีเทพยดาเจ้าร่ำรวยด้วยบารมีหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดร่ำรวยด้วยบารมีปู่เจ้าสมิงพรายร่ำรวยด้วยบารมีปู่เขาหินโค้งร่ำรวยด้วยบารมีบรมครูเทพยดาเจ้า16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14กรุงบาดาลและเทวารักษ์ประจำสถานที่แห่งนี้ณการบัดนี้ด้วยเทิน อิมินาสการเรนะ พุทธังปุเช มัยมินาสการเรนะธัมมังปุเชมัยมินาสการเรนะสังฆังปุเชมาพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาประติบูชายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาคุณพระไตรรัตน์ศาสดา ผู้ประกาศพุทธาธรรมยัน ระลึกถึงคุณบิดาและมารดา ไหว้ครูบาอาจารย์ทุกแหล่งล่าขอพรพระอิศวรพระพรหมาองค์พระวิษณุเทวาครูอาจารย์ไหว้ฤาษีทุกทิศมงคลคุณผู้การุณปัทเวศวิเศษสารไหว้ครูโหราศาสตร์ผู้ทรงญาณบูชาครูโหราจารย์ในพิธีเคารพครูปีพาทระนาถทองทั้งครูกองรำมนาภาสุขี บูชาครูกรครูกวี ในอินทีอินพรหมยมนาไหว้ครูรำไทยในสยามครูเลิกยามครูละครครูขนหนังขออัญเชิญประทับเทียบเหยียบบัลลังก์เป็นบารังบารมีสีแผ่นดินไหว้ครูหมอครูยาไทยครูภาษามโนราครูใหญ่ในสยามไหว้ครูช่างทุกแขนงทั่วทุกนามไหว้ครูทั้งสามโลกามาอวยใจไหว้วอนขอพรทุกแห่งล่าทั่วฟ้าฟ้าพระสุธาที่อาศัยบรมครูผู้ทรงเวทจอมเทศไทยสุราไรพิมานแมนแดนบุญคุณขอน้อมนบเคารพคุณแผ่นดินสยามอินเทวามหากษัตริย์ทั้งครูสวดอุปชาและครูพักแจ้งประจักษ์เจนจบครบทุกทางหากพลั้งผิดด้วยประมาทขาดโมหันขอครูท่านโปรดอภัยให้ธนาด้วยดวงจิตพร้อมสัจจะและวาจาโปรดเมตตาบารมีสีสุขเอ่ย ตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อน ขอยอกรประนมก้มเกศา ต่างดอกไม้ธูปเทียนที่เรียนมาขอบูชาโดยกำหนดตามบทก่อน ทั้งครูร้องครูแร่ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกทิศได้เมตตามาสั่งสอนอักขระวรรณยุกต์ครบทุกตอนตามบทกลดีๆที่เรียนมาครูพิลาภพิรอดยอดตำรับทั้งคำร้องกรกลับเพราะหนักหนาท่านได้สร้างภาพพจน์บทเสภาขอบูชาพระมุนี108 องค์ทั้งทางร้องทางแลให้คล่องตัวทำพิธีโดยท่วนทั่วอย่ารุ่มหลงให้จำแม่นสำคัญเป็นมั่นคงขอท่านจงรับพานครูที่บูชา ลูกขอบูชายานบารมีแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชายานบารมีหลวงพ่อสายฟ้าฟาดพระประธานพระโบสถวัดเขาหินโค้งบูชายานบารมีองค์ปู่เจ้าสมิงพรายบูชายานบารมีปู่เขาหินโค้งบูชายานบารมีปู่พิราบพิรอดยอดตำราพระไกรสอนพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระศิวนาฏราชพระวิษณุกรรมเทวาบรมครูปุรุษีทั้ง108พระองค์พระปู่พระแก่พระปู่โหรามยาบุรุครูเสนพุ่มศรีครูจำปาสิงโต หลวงปู่ทวนปุสวโรหลวงปู่องค์ถาวโรหลวงปู่กระรงเกี่ยวแก้วและบูชายานบารมีเทวารักษ์ประจำวัดเขาหินโค้งจงรับพันครูสุรุณมาบูชาณการบัดนี้ด้วยเถิด
ครับหน้าตอนนี้นะพระหนูนะได้ประกอบพิธี นะบวงสรวงนะครับนะอยู่ที่วัดเขาหินโค้ง จันทบุรีนะครับ นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นและส่งดาวมาเป็นกำลังใจนะครับ วัดเขาหินโค้งแห่งนี้ความจริง นะไม่มี นะเน็ตนะฮะเน็ตจะอ่อนมากแต่วันนี้เราถ่ายทอดได้แบบราบรื่นมากนะฮะ ต้องขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ
สัพพะกมาปฏิติเมสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกมังปฏิติเมสัพพสิทธิปฏิติเตกามิตุนาทังปนังพรหมาสหปฏินามังอติกเปสุรากโตปัญจปตุมังชิตวานโมพุทธายะวันนังติโนเมพุทธเทวจักราเตภมเทวตาเตยังนารายะกัจเจวัตเวเตสัพพเมสุราปาเทวิสนุปเตวัตพระกมาปฏิติเมสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกมังปฏิติเมสัพพสิทธิประสิทธิเตกามิตุนาทังปนังพรหมาสหปฏินามังอติกเปสุรากโตปัญจปตุมังชิตวานโมพุทธายะวันนังติโนเมพุทธเทวจักราเตภมเทวตาเตยังนารายะกัจเจวัตเวเตสัพพเมสุราปาเทวิสนุปเตวะสัพพะมาปฏิติเมสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกมังปฏิติเมสัพพสิทธิประสิทธิเตอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิเวสพุทธเวสพุทธเวสพุทธ เยชากตาสานิหังตโตโรจินังสัมโนปุสัพพุโสมนังนิทาโตปสัมสุมิตเตภะคะพุทโธธรรมะวาโทนะมะมะวาวิสุนุสานุสติเยชากตาสานิหังตโตโรจินังสัมโนปุสัพพุโสมนังนิทาโตปสัมสุมิตเตภะคะพุทโธธรรมะวาโทนะมะมะวาวิสุนุสานุสติเยชากตาสานิหังตโตโรจินังสัมโนปุสัพพุโสมนังนิทาโตปสัมสุมิตเตภะคะพุทโธธรรมะวาโทนะมะมะวาวิสุนุสานุสติ ขอราชนายันบารมีแห่งองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายเปิดณมณฑลพิธีแห่งนี้พระพุทธังเปิด พระธัมมังเปิดพระสังฆังเปิดเปิดด้วยบารมีปู่เจ้าสมิงพรายเปิดด้วยบารมีเทพยดาเจ้า เปิดด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อโสดเปิดด้วยบารมีหลวงพ่อคงวัดวังสะยะกวักมือนโรโหติ จงได้ลงมาบังเกิด เป็นพระขุนแผนราชาพยัคฆ์จงได้ลงมาบังเกิด เป็นนักเมตตา ให้ซื้อง่ายขายดีให้มีกำไร ให้ซื้อง่ายขายคล่อง ให้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ ให้เงินทองไหลมานะชาลิติ เงินทองไหลมานะชาลิติ เงินทอง